รายงานการจัดงานในวันนี้บริเวณโพเดียมด้านหน้าเวที
ขอบคุณมากท่านนายกขอบคุณ
จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมทั้งผู้
ท่านอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิธีในวันนี้ กระผมนายวรพจน์เวียงศรีมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้กาญจนบุรีแบ่งการปกครองออกเป็น 13 อำเภอ สิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ จะเป็นการประชาสัมพันธ์
กับผมนายอาทิตย์สุขเกษม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ประจำปีงบประมาณ 2560
ท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินท่านดร.อาทิตย์สุขเกษมแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีก็มีผมนะครับได้มาและความเป็นอยู่ที่จะดีหรือไม่ดีปี 2555 ได้เห็นนิทรรศการ
กลางทุ่งเลยอากาศเย็นสบายฝากพี่แฮงค์ประชาสัมพันธ์พี่น้องชาวเราต้องไม่เผาสุขภาพจะดีนะครับผลผลิตจะดีขึ้น
เรา
กระผมในนามข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินยิ่ง ที่ได้กรุณาสละเวลามาตรวจแผนที่เกษตรสนุกแอกรีนะ การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรตามแผนที่เกษตร
ที่เป็น ผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันท่านนายกการสำนัก พัฒนาอาหารสัตว์ ท่านอยู่ที่ดีขึ้นแล้วอยากเห็นพวกเรารวย มีโอกาสไหมครับดีไหมครับ เงินบาทแรกที่คนเอามาใช้สอยกันคนเอามา ได้เรื่องทะเบียนเกษตรกร มีคนปลายน้ำหน่อยมีกลางน้ำหน่อยนึงนะคือเราจะเป็นเจ้าโลก ในเรื่องของแหล่งโปรตีนของโลก
ขนาดว่าขาดทุนก็ยังดีกว่าทำอื่นครับยังพอได้แต่เมื่อก่อนตัวมัน7-8
เพราะปลูก มันปลูกมันทั้งชีวิต
ถ้าไม่มีน้ำแล้วอยู่ไม่รอด